ผมได้ลงมาอัปเดตนะครับอัตราการเจริญของต้นข้าวที่อยู่ในนานะครับมื่อนี้ต้นข้าวเฮาสิยาวจักเส้นครับพี่น้องเดี๋ยวผมมาวัดให้เบิ่งอีกรอบเด้อนี่ตัวนี้นะครับเนาะ นี่ตัวนี้ตัวนี้ครับอันนี้บรรยากาศอ่า ไม้บรรทัดนะครับวัด วัดไม้บรรทัดนี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับผมจะวัดให้เบิ่งครับพี่น้องหลังจากการตัดต้นข้าวนะครับเจ็ดวันวันนี้อยู่ตัวนี้นะขีดไว้ก่อนตรงนี้ อ่าเรากะนะครับเป็นการคาดคะเนอันนี้หกสิบเซนนะครับสองไม้บรรทัดเนาะ สองบรรทัดคือตรงนี้นะครับ อ่ะลองดูก่อนใบ ใบข้าวนะครับ ใบข้าวใบข้าวกี่เซนนะครับกี่เซนดูก่อนครับเนาะ โอ้เจ็ดสิบครับประมาณเจ็ดสิบสองเซน เจ็ดสิบสองเซนได้พี่น้องเด้อนี่เบิ้ง เฉลี่ยก็คือความยาวของต้นข้าวนะครับอยู่ที่หกสิบห้า ถึงเจ็ดสิบเซน เป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับวันนี้สำหรับการมาวัด อัตราการงอกของต้นข้าวนะครับให้ดูบรรยากาศ อยู่ที่ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเซนนะครับวันนี้ น้องเชอเด้อพี่น้องเด้อน้องเชอได้น้องเชออีกแล้วพี่น้องอยู่เป็นครูเลย เมื่อนี้กะมาหาน้องเชอตามหาน้องเชอที่รักครับน้องเชอ น้องเชอรี่เด้อโมเมนต์ไข่ปลาคาเวียร์ได้พี่น้อง เจอน้องเชอวันนี้ก็ได้น่าจะอยู่ประมาณเกือบ อู้กิโลครับพี่น้องนี่นี่นี่ให้เบิ้งเด้อครับเด้อให้เบิ้งชัดๆนี่ น้องเชอได้มื่อนี่มาเก็บน้องเชอ นี่นี่เห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวให้ดูชัดๆเด้อนี่ครับน้องเชอน้องเชอ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูชัดๆเด้อครับน้องเด้อนี่น้องเชอครับน้องเชอเห็นไหมครับ วันนี้ได้เยอะเลยครับ น้องเชอรี่ที่รักวันนี้มาตามหาน้องเชอนะครับ เห็นไหมครับได้น้องเชอด้วย อ่าครับผมตามหาน้องเชอที่รักนะครับพี่น้องได้มาโอ้น่าจะอยู่ประมาณครึ่งกิโลนะครับนี่เนาะ อ่ะมาเบิ่งนะครับบอบอเขาเลี้ยงเลี้ยงน้องเชอเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่นี่เขาสิเอาตัวแม่ตัวแม่เพิ่นเอามาไว้อยู่นี่ครับพี่น้อง ตัวแม่ ตัวแม่และตัวผู้มาขยายพันธุ์นะครับเพิ่นไปขยายพันธุ์อยู่พิที่พี่น้องมาไว้ไง วันนี้เราตามหาน้องเชอนะครับแล้วก็ลูกลูกด้วยนะครับอันนี้นี่นะอันนี้คือบ่อเลี้ยงน้องเชอนะครับพี่น้อง อ้าวไข่น้องเชอไข่น้องเชอเยอะมากเลยเราก็จะวางไข่ตามนี้ อ่า อันนี้คือบ่อบ่อเลี้ยงน้องเชอนะครับ อันนี้เราจะวางไข่นะครับวางไข่ตรงนี้แหละอ่ะ นี่เชอเชอเอ้ยนี่ ได้เยอะเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยขยาย เอาลงลงข้างล่างก่อน ให้ไข่อยู่เหนือน้ำครับ อ่ะลงไปก่อน ครับ อันนี้ อีกบ่อหนึ่งครับบ่อหนึ่งมาดูครับมาดูอีกบ่อหนึ่งครับ สำหรับบ่อนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องเชอใหญ่ ฝั่งนู้นก่อนออกลูกก่อนยังไงครับน้องเชอเราค่อยเอามาปล่อย อันนี้เราจะขยายบ่อนั้นก่อนอันนี้ก็มีอยู่สามรังไข่เนาะ โอเคครับ ครับผม